ก๊อกก๊อกก๊อกหมอคะหมอคะ หมอใช้เทคนิคอะไรในการทำยกคิ้วทำไมคนไข้ดูดีทุกคนเลยอันแรกนะคะ หมอประเมินรูปหน้าของคนไข้ก่อนค่ะว่า คิ้วทรงนี้นะคะ เหมาะกับรูปหน้าแบบไหน รูปหน้าแบบนี้เชิดคิ้วขึ้นแบบไหนถึงจะสวยนะคะ เพศหญิงกับเพศชายก็สำคัญเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทรงคิ้วผู้หญิงกับผู้ชาย ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ เราเปิดยกคิ้วขึ้นไปนะคะ เราเปิดหางตาขึ้นด้วยยกยกตาที่ตกขึ้นด้วยนะคะ เป็นการ lifting อีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ การทำ direct brow lift จริงๆ มันได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะทุกคน ทรงที่เหมาะกับรูปหน้าของแต่ละคน รูปหน้าไม่พอรูปดวงตา รูปชั้นตาของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันนะ จะเห็นได้ว่าเคสทุกเคสที่หมอลงไว้ให้ดูนะคะ ไม่เหมือนกันเลยสักเคสนะ อันแรกนะหมอดูลักษณะโดยรวมให้ อันที่สอง อันที่สองนะทุกคนฟังดีๆ สามารถ request กับหมอได้ค่ะว่าคุณหมอคะหนูอยากยกตรงนี้ขึ้นสูงๆ หนูอยากยกขึ้นแบบนี้ ซึ่งทรงนะคะก็จะเป็นทรงที่คนไข้ต้องการที่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคน หมอใช้เทคนิคการเย็บ เทคนิคที่ว่านั่นคือเทคนิค Double Lock นั่นเองค่ะ โดยหมอนะคะจะเย็บชั้นในนะคะของใต้ชั้นผิวด้วยไหมละลายนะจะทำให้การยกคิ้วของเราอยู่ได้นานขึ้น และแผลด้านนอกนะคะ เรียบสวย เพราะแรงดึงของแผลชั้นบนจะไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ การดูแลแผลหลังทำก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะคะ เทคนิคที่หมอทำ Direct Brow Lift นะ ดูดีดูสวยทุกเคสเลย อันดับแรกนะคะ เลือกทรงได้เอง อันดับสองหมอดูให้ด้วยนะว่าทรงแบบนี้เหมาะกับหน้าเราหรือเปล่านะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปนะ ต้องเป็นประโยชน์กับคนไข้ค่ะ อันที่สามนะเทคนิคการเย็บนะคะของหมอนะคะ เย็บให้แน่นให้ล็อกให้ตึงนะคะ อยู่ได้นานใครนะคะ สนใจที่จะทำ Direct Brow Lift หรือหาข้อมูลอยู่ กดติดตามช่องหมอไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีเคสสวยๆมาให้ดูอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะ บ๊ายบาย